สวัสดีครับ อยู่กับผมไอซ์ Victor Sport นะครับผม วันนี้จะมารีวิวรองเท้าสีใหม่ล่าสุดของ P9200 ครับผม จะมีทั้งหมด 3 สี แต่วันนี้เราได้มาแค่สีเดียว โดยสีนี้เป็นสีเงินครับ Silver จะมีสีขาว สีดำ อีก 2 สี เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้นะครับผม โดยตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษครับผมชื่อรุ่นว่าฮังทำออกมาพิเศษให้มีความแข็งแรงและคงทนกว่ารุ่นก่อนๆค่อนข้างเยอะครับผม โดยไซส์ก็มีเกือบครบทุกไซส์เลย เทคโนโลยีที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็น Energy V ที่เพิ่มส้นตรงนี้เข้ามาครับข้างใน เพิ่มความเด้งและความนุ่มของเขาขึ้นมาครับดีไซน์โดยรอบของเขาค่อนข้างสวยครับผม น่าซื้อไว้เก็บเพราะเป็น limited ด้วยทำออกมาจำนวนจำกัดนะครับผมรุ่นตัวนี้ครับผมตัว P9200 นะครับ จะเป็นรองเท้าสาย support ที่ค่อนข้างมีความแข็งแรง และรูปทรงเท้าครับน่าจะเป็น V 2.5 แต่บางคนที่เป็นทรง U ก็สามารถใส่ได้ครับเพราะเขาทำออกมาค่อนข้างใหญ่กว่า 2.5 ตัวอื่น เหมาะสำหรับตั้งแต่คนเริ่มต้นใหม่ยันนักกีฬา ใส่ได้ทุกเพศทุกวัย สีแต่งตัวได้ง่ายด้วยครับผม ค่อนข้างแฟชั่นเล่นไฟนิดนึง สวยงามเลยครับผม